เรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์ก่อสร้างเมื่อปี พ.ศ. 2475 และมีอำนาจในการควบคุมผู้ต้องขังไม่เกิน 15 ปี โดยมีนางปิ่นมณี พฤกษ์มหาชัยกุล เป็นผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์ และมีบุคลากรเรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์จำนวน 80 คน เรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์มีจำนวนผู้ต้องขัง 1,827 คน ร้อยละ 90.31 เป็นผู้ต้องขังคดีพรบยาเสพติด การแก้ไขปัญหายาเสพติดภายในเรือนจำ เพื่อปราบปรามยาเสพติด โทรศัพท์มือถือ และสิ่งของต้องห้ามภายในเรือนจำ ไม่ให้มีการลักลอบเข้ามา หรือมีไว้ในเรือนจำ โดยเรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์ดำเนินการตรวจค้นจู่โจมพิเศษ ร่วมกับหน่วยงานภายนอก อาทิ จังหวัดอุตรดิตถ์ หรือเขต 6 จำนวน 6 ครั้งต่อปีงบประมาณ และดำเนินการจู่โจมตรวจค้นกรณีปกติทุกสัปดาห์ โดยดำเนินการตรวจค้นเรือนนอน ตู้ล็อกเกอร์ ผู้ต้องขัง และตรวจค้นเจ้าหน้าที่ที่เข้าปฏิบัติหน้าที่ภายในเรือนจำ นอกจากนี้ดำเนินการตรวจปัสสาวะเจ้าหน้าที่และผู้ต้องขัง เพื่อหาสารเสพติด โดยผลการจู่โจมตรวจค้นไม่พบสิ่งของต้องห้าม และการตรวจปัสสาวะในเจ้าหน้าที่และผู้ต้องขังไม่พบสารเสพติด บำบัดฟื้นฟูผู้ต้องขังเรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ดำเนินโครงการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ต้องขังติดยาเสพติดในรูปแบบชุมชนบำบัด มีผู้ต้องขังเข้าร่วมอบรมจำนวน 60 คน โครงการบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ต้องขังยาเสพติดในรูปแบบการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสำหรับผู้เสพยาเสพติด มีผู้ต้องขังเข้ารับการอบรมจำนวน 70 คน โครงการฝึกอบรมลูกเสือราชทัณฑ์อาสาพัฒนาสังคม มีผู้ต้องขังเข้ารับการอบรมจำนวน 2 รุ่น รุ่นที่ 1 65 คน รุ่นที่ 2 55 คน โครงการมูลนิธิพลังจิตตานุภาพ สถาบันพัฒนาจิตใจผู้ต้องขังหลักสูตรสักษาสมาธิ โดยมีวิทยากรภายนอกมาให้ความรู้แก่ผู้ต้องขัง โดยมีผู้ต้องขังเข้ารับการอบรมจำนวน 102 คน การฝึกระเบียบวินัยผู้ต้องขัง การเดินสวนสนาม การออกกำลังกาย 7 ท่าพญายม นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมชมรม To Be Number One เรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์ที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนระดับภาคเหนือ โดยเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2566 คณะกรรมการติดตามผลการดำเนินงานของชมรม To Be Number One เรือนจำและเครือข่าย ได้เดินทางเข้ามาเยี่ยมชมผลการดำเนินงานของเรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์ การสร้างงานสร้างอาชีพ เรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์มุ่งเน้นส่งเสริมและพัฒนาทักษะการฝึกวิชาชีพให้กับผู้ต้องขัง เพื่อให้ผู้ต้องขังมีวิชาความรู้ติดตัวนำไปประกอบอาชีพภายหลังพ้นโทษ และไม่หวนกลับมากระทำผิดซ้ำ ประกอบไปด้วย งานช่างเฟอร์นิเจอร์ไม้ งานไม้กวาด งานช่างปูน งานซักรีด งานตัดเย็บเสื้อผ้า งานเสริมสวย การทำอาหาร งานเบเกอรี่ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาศักยภาพผู้ต้องขัง เพื่อคืนคนดีสู่สังคม อาทิการอบรมตรวจคัดทุเรียน โครงการเลี้ยงสุนัข โครงการเลี้ยงไก่ โครงการอบรมภาษาต่างประเทศและบัญชีครัวเรือน เรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ดำเนินการเปิดสถานฝึกอบรมและฝึกวิชาชีพ Cook and Cop เพื่อให้บริการอาหาร เครื่องดื่ม และเบเกอรี่ ให้กับประชาชนและผู้เข้ารับบริการ สำหรับเมนูที่เป็น signature คือผัดไทยกุ้งสด ข้าวคลุกกะปิ พริกทอด เรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์ยังได้เปิด Car Care เพื่อให้บริการทำความสะอาดรถให้กับบุคคลภายนอก ญาติผู้ต้องขัง การดำเนินงานโครงการพระราชทาน โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังกรมราชทัณฑ์ได้มีการจัดอบรมระหว่างวันที่ 22 พฤษภาคม ถึงวันที่ 8 มิถุนายน 2566 โดยมีผู้ต้องขังเข้าร่วมการอบรมจำนวน 99 คน และได้มีการจัดทำแปลงสาธิตโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังเรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยเรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ดำเนินการพักการลงโทษ และการลดวันต้องโทษของผู้ต้องขังจำนวน 129 ราย และกรณีเหตุพิเศษผู้สูงอายุ 70 ปีขึ้นไปจำนวน 1 ราย โครงการราชทัณฑ์ปันสุข เรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์ได้จัดอบรมอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำ หรืออสรจ.ให้กับผู้ต้องขังจำนวน 2 รุ่น รุ่นละ 60 คน เพื่อให้ผู้ต้องขังมีความรู้ความเข้าใจในการเฝ้าระวัง คัดกรองสุขภาพเบื้องต้น ดูแลช่วยเหลือ และถ่ายทอดความรู้ เสริมสร้างสุขภาพป้องกันโรค และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพให้เหมาะสม ซึ่งปัจจุบัน เรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์มีอสรจ.จำนวน 111 คน อัตราส่วน 1:16 การรักษาพยาบาล เรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์ได้รับการสนับสนุนจากโรงพยาบาลอุตรดิตถ์และโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหัก โดยส่งบุคลากรทางการแพทย์เข้าตรวจสัปดาห์ละ 2 ครั้ง ครั้งละ 3 ชั่วโมง หรือผ่านช่องทางการตรวจรักษา Telemedicine และมีนักจิตวิทยาเข้าตรวจรักษาผู้ต้องขังที่มีอาการทางจิตเดือนละ 1 ครั้ง รวมถึงเรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์ได้มีนักจิตวิทยาคอยให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลา นอกจากนี้ยังมีการตรวจคัดกรองโควิด-19 ให้กับเจ้าหน้าที่และผู้ต้องขัง และมีการดำเนินการตามมาตรการกักโรคสำหรับผู้ต้องขังเข้าใหม่ รวมถึงการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโดยการฉีดวัคซีนให้กับผู้ต้องขัง อาทิ ไข้หวัดใหญ่ โรคหัด วัคซีนโควิด-19 เอ็กซเรย์ปอดให้กับผู้ต้องขัง และให้บริการทางทันตกรรม เช่น การอุดฟัน การถอนฟัน เรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์ได้จัดทำมุมราชทัณฑ์ปันสุข จำนวน 5 แห่ง 1. มุมเรียนรู้ 2. แดนชาย 3. แดนหญิง 4. สถานพยาบาล 5. ห้องสมุดเคลื่อนที่ โดยเรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์ได้มีการบริหารจัดการบำบัดน้ำเสียภายในเรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยน้ำใช้ทั่วไปของผู้ต้องขังจะผ่านร่องระบายน้ำไปสู่บ่อบำบัดภายนอกบ่อที่ 1 ส่วนน้ำจากศุลกรรมจะผ่านบ่อดักไขมัน แล้วไหลออกสู่บ่อบำบัดภายนอกบ่อที่ 1 และมีการเติมอากาศออกซิเจนใต้น้ำ 1 เครื่อง และบนผิวน้ำ 1 เครื่อง เมื่อตกตะกอนน้ำจะไหลเข้าพักบ่อน้ำที่ 2 ไหลตามคลองซอย แล้วไหลลงสู่คลองสาธารณะ มีบ่อดักไขมันในศุลกรรม ก่อนปล่อยน้ำลงบ่อบำบัดน้ำเสีย คุณภาพอาหาร เรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ดำเนินการตรวจสอบคุณภาพวัตถุดิบสำหรับประกอบอาหารให้ผู้ต้องขัง ตามคุณลักษณะที่เรือนจำและกรมราชทัณฑ์กำหนด และใช้เมนูอาหารที่ได้รับรองคุณค่าทางโภชนาการจากกระทรวงสาธารณสุข ผลการเบิกจ่ายงบประมาณประจำไตรมาสที่ 3 ผลการเบิกจ่ายร้อยละ 95.41 การดำเนินงานตามข้อเสนอแนะของผู้ตรวจราชการ 1. ศูนย์แคร์เรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์มีการติดตามข้อมูลอย่างต่อเนื่อง และลงระบบให้เป็นปัจจุบัน 2. เรื่องคุณภาพอาหารเรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์ได้กำชับงานศุลกรรมในการปรุงอาหารและประชาสัมพันธ์ให้ผู้ต้องขังทราบ ในการบริโภคอาหารเครื่องดื่มที่มีรสชาติหวานมันเค็ม 3. เรื่องการฝึกอบรมอสรจ.เรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์ได้แจ้งสถานพยาบาลให้ฝึกอบรมอสรจ.ให้มีความรู้หลาย ๆ ด้าน และมีการฝึกปฏิบัติให้มีมาตรฐานในการทำงาน 4. มีการกำชับเจ้าหน้าที่ให้ปฏิบัติตามข้อสั่งการมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด-19 อย่างเคร่งครัด 5. มีการประชุมประจำเดือนเพื่อชี้แจงข้อสั่งการของกรมราชทัณฑ์และสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงาน เรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์ได้เข้าร่วมกิจกรรมของทางจังหวัดอุตรดิตถ์ อาทิ กิจกรรมทางศาสนา กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมเสริมสร้างสมรรถภาพทางร่างกายของเจ้าหน้าที่ สำเร็จของการดำเนินงานของเรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์ อร่อยยกเข่งได้รับรางวัลจากกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข ว่าเป็นร้านที่ใส่ใจสุขภาพของผู้บริโภค และได้รับรางวัลจากจังหวัดอุตรดิตถ์ในการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมไตรมาสที่ 2 ประจำปี 2566 และได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ ผลงานนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ เรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์ ขอจบประเด็นการตรวจราชการกระทรวงยุติธรรม รอบที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2566